คือเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบ ไม่เอาหรือแบบปล่อยหรืออะไรเงี้ยคือ ต้องทำความเข้าใจก่อนคือว่าเราเตะติดๆกันมา2วันเตะ2วันเตะซึ่งมันเป็นเกมเลื่อนมาจากของราชบุรีอ่ะมันก็เลยกลายว่าเกมราชบุรีเราต้องเตะในอีก2วันเองแล้ววันนี้อีกได้พักแค่2วันแล้วเตะเมืองทองก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ มองทั้งเกมนี้แล้วก็เกม FA Cup ที่จะเจอเมืองทองอีกครั้งด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะ rotation ผู้เล่นด้วยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของนักเตะหลายคนเพราะ มีหลายคนเจ็บในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นซาก้าเอง แล้วก็ริชี่เองอะไรเงี้ยแล้วก็ นิวกับปกก็เล่นมาทำศึกมาเยอะอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะพักตัวหลักก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ ใช้ผู้เล่นที่ ทดแทนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเวลาในการซ้อมและทำความเข้าใจกันน้อยมันเลยทำให้เกมออกมาไม่ smooth เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆเราเริ่มต้นเกมได้ดีอะไรเงี้ยแต่พอเมืองทองเริ่มขยับเดินไล่อะไรเงี้ยก็เราทำให้เราครองบอลได้ยากแล้วก็เสียบอลง่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เล่นตัวหลักลงไปเพื่อ เรื่องความสัมพันธ์ในการเล่นเรื่องของการเข้าใจแทคนิคอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กๆก็ทำได้ดีแต่ว่าก็ต้องชมเชยเมืองทองเหมือนกันครับที่ เด็กๆดาวรุ่งเขามีศักยภาพที่ดีมากแล้วก็เล่นได้ดีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ดีใจกับเด็กของเราด้วยที่วันนี้ได้3คะแนนแล้วก็ เราก็ เป็นเรื่องหนักใจเหมือนกันที่จะเจอเมืองทองอีกทีในวันพุธอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเราก็ จะพยายาม เอาชนะเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้อะไรเงี้ยไว้ครับแล้วก็แน่นอนครับเมืองทองเป็นทีมที่ดีเล่นบอล เท้าสู่เท้าได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆหลายๆคนที่กำลังขึ้นมาก็มีความ สามารถและมีความเข้าใจเกมค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแต่เราก็มั่นใจในศักยภาพของทีมเราเรื่องของเกมของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอกันทีเราก็ยังมั่นใจว่าเราจะเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้แต้มห่างจากบุรีรัมย์ไม่มาก
ครับ
ยังยึดมั่นไหมว่าจะไล่บี้จนนัดสุดท้ายครับ
ก็เนี่ยแหละที่ครึ่งหลังพยายามที่จะ เอาตัวหลักลงไปเพื่อเอาผลการแข่งขันที่เราต้องการที่จะ สู้กับ ทีมแบบบุรีรัมย์ให้สุดทางให้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องแลกมาด้วยความล้าของนักเตะด้วยอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่ได้3แต้มแล้วก็คิดว่าแฟนบอลก็คงมีความสุขกับ3แต้มนี้แล้วเราก็ยังอยู่ในเส้นทางต่ออะไรเงี้ย